สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Stranger of Paradise Final Fantasy Origin กันนะครับ ขอเกริ่นนำก่อนนะครับ Stranger of Paradise หรือคนแปลกหน้าจากสวรรค์ เกิดขึ้นในการตีความเป็น Dark Fantasy เกี่ยวโยงกับฉากของเกม Final Fantasy ดั้งเดิม ตัวละครหลักคือแจ็ค การ์แลนด์ ชายผู้ถูกกลืนกินโดยความต้องการที่จะทำลายเคออส แจ็คมาพร้อมกับเพื่อนคนอื่นๆ รวมถึงผู้มาใหม่อย่างแอชและเจด ระหว่างการเดินทางพวกเขาต้องเผชิญกับอัศวินผู้สวมบทบาทเป็นเคออส แม้ว่าจะดูเหมือนนักรบแห่งแสงตามคำพยากรณ์ที่ทำนายไว้ล่วงหน้า
Can sense each other.
แต่ละคนต่างก็สงสัย ว่า
You have one too.
นี่มันคือหน้าที่ของพวกเขางั้นหรือ แจ็คมาถึงอาณาจักรคอร์เนเลียโดยตั้งใจที่จะทำลายเคออส
My mission is to kill Chaos. That's all I know.
ซึ่งเป็นผู้ที่ทำให้เกิดความมืดมิด
Me too. We're all on the same hunt.
ที่เริ่ม สร้างภัยพิบัติให้กับ โลก
I'm Jack.
จึงได้เข้าร่วมทีมอย่างรวดเร็วกับนักรบอีกสองคนคือเอชและเจดซึ่งมีภารกิจ
Ash. Your dream.
คล้ายกัน
It's like a hunger.
พวกเขาร้องขอต่อกษัตริย์แห่งคอร์เนเลีย
A thirst.
เพื่อให้พวกเขาเข้าไปใน ศาลเจ้าแห่งเคออสและทำลายเคออสด้วยตัวเอง
Does that answer your question? Very well.
ในขณะที่กษัตริย์และราชสำนักไม่เชื่อใจแจ็ค
Mr. Lagman, fetch the key to the shrine.
เอสและเจดว่าเป็นนักรบแห่ง แสงที่พยากรณ์เอาไว้
My lord. Jack.
เนื่องจากพวกเขาเป็นกลุ่ม3 คน
Ash. Jed.
แทนที่จะเป็น4คนและ มีคริสตัลสีดำ
I place the future of Cornelia in your hands.
เพียงอันเดียว กษัตริย์จึงอนุญาตให้พวกเขาเข้าถึงศาลเจ้าแห่งเคออส ได้
Do not fail us.
แจ็คและพรรคพวกเข้าไปในศาลเจ้าแห่งเคออสเพื่อเผชิญหน้ากับเคออส
Chaos.
No. I am to become.
It's Garland!
No. I am to become Chaos. You fools!
Now we're talking!
ดูเหมือนว่าทั้ง3คนจะเอาชนะ อัศวินเคออสลงได้
Time for the reveal.
Wait!
เพียงเพื่อเผยเห็นว่าคนที่พวกเขาต่อสู้คือเด็กสาวชื่อนีออน ซึ่งมีคริสตัลสีดำเหมือนกับพวกเขาเช่นเดียวกัน
I'm Neon. And not Chaos.
เธออธิบายว่า เธอพยายามทำลายเคออสเมื่อ
Guess I was right.
10 ปีที่แล้วด้วย แต่ตระหนัก
Huh.
ว่าเคออส
Feels like there's a story behind that.
เป็นเพียงตำนานที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อหาเหตุผล
My allies and I set out to rid the land of chaos.
เข้าข้างตนเอง ของการมีอยู่ของความมืด เดิมทีเธอวางแผนที่จะดูดซับความมืดทั้งหมดของโลก
But the journey took its toll.
เพื่อให้กลายเป็นเอกสิทธิ์ของ
One by one we fell,
เคออส
until only I remained.
ที่สามารถเอาชนะกลุ่ม ฮีโร่ได้
It was then that I finally realized the truth.
แต่ล้มเหลว แจ็คไม่เชื่อเรื่องราวของเธอ
Chaos isn't a man
และยืนยัน ว่าเคออสมีอยู่จริง
or a monster.
และเขาจะต้องพบ
Chaos.
มัน
It's just a and I might even start to respect you.
นีออน ตัดสินใจเข้าร่วมปาร์ตี้ของแจ็คในฐานะนักรบแห่งแสงคนที่สี่
Dio.
เมื่อปาร์ตี้นี้กลับมาที่คอร์เนเลีย พวกเขา
Oh, wow.
รำพึงถึง การที่พวกเขาทั้งสี่สูญเสียความทรงจำไป
So this is what the city's like. I'd forgotten.
และแจ็คก็ให้
Looks like you're as forgetful as the rest of us.
เหตุผลเพื่อป้องกันไม่ให้พวก เขาสร้างความสัมพันธ์ส่วนตัวที่อาจขัดขวางหน้าที่ของตนเอง
Am I? I guess so.
We're forgetful.
กษัตริย์ได้มอบหมายให้นักรบแห่งแสงช่วยฟื้นฟูคริสตัลแห่งดิน น้ำ ลมและไฟเพื่อ
However, the seeds of a new hope have been planted here.
ช่วยโลกใบนี้
Now. A hope we can see. Yes. A hope we can believe in. Jack, Ash, Jed, Neon. Deliver this world from the clutches of darkness.
<sighs> Well then, if you'll come with me.
ในการค้นหาคริสตัลเหล่านักรบแห่งแสง
Bravo, Jack.
ได้พบกับแอสทอส
And a round of applause for Jack.
ราชาแห่งดาร์กเอลฟ์เพื่อช่วยชี้ทางไปยังตำแหน่งคริสตัลแห่งลม ขณะค้นหาคริสตัลแห่งลมเหล่านักรบแห่งแสงได้ถูกส่งไปยัง Flying Fortress ซึ่งเป็นสถานีอวกาศที่โคจรรอบโลก เราจะเห็นผู้หญิงลึกลับคนหนึ่งจากไป เอ๊ะ เธอเป็นใครกันนะ
Then come and meet your fate! Your foolish journey ends here!
I know its name.
จนกระทั่งเหล่านักรบแห่งแสงได้มาเจอกับอสูรของเคออสที่ปกป้องคริสตัลแห่งลม
Tiamat.
เทียเมต เมื่อล้มเทียแมตลงได้ เราจะเห็นผู้หญิงลึกลับคนนั้นนอนฟุบลงอยู่ที่พื้น เธอชื่อโซเฟีย เมื่อคริสตัลแห่งลมได้รับการฟื้นฟู โซเฟียก็ตัดสินใจเข้าร่วมกับเหล่านักรบแห่งแสง
Oh,
Stinks.
tell me about it. This is never gonna wash off.
Get ready!
เมื่อเหล่านักรบแห่งแสงเดินทางต่อไปยังตำแหน่งคริสตัลแห่งไฟ ก็เจอกับกลิ่นเหม็นจากมันโบโร พวกเขาเอาชนะมอนสเตอร์ตัวนี้ลงได้ ก็ดูดซับหมอกแห่งความมืดที่ขับออกมาเข้าสู่คริสตัล
Jack, your crystal!
ทำให้แจ็คจำได้ว่าพวกเขาทั้งหมดมาจากดินแดนอันไกล
Your memories will be stored in this device.
โพ้นที่ไม่ใช่คอร์เนเลีย
Be sure to bring it back.
The power of fire is mine! I will reduce you all to ashes!
จนมาพบกับอสูรมาลิลิตผู้พิทักษ์คริสตัลแห่งไฟ เมื่อปรับอสูรลงได้เหล่า นักรบแห่งแสงก็จะ
Don't worry.
ใช้คริสตัลสีดำดูดกลืนม่านควันที่มืดมิดเข้าไป
I got this.
Look! Oh.
Ouch!
Not good!
นักรบแห่งแสงเดินทางกันต่อมาจนพบกับสิ่งนี้
Now's our chance!
ดูเหมือนนี่จะเป็นความทรงจำของแจ็คนะ
Do this.
A pleasure.
อสูรผู้พิทักษ์คริสตัลแห่งดินคือลิช
I am Lich, and I shall devour all that is good.
เมื่อปราบลงได้ก็ดูดซับความมืดเข้าไปไว้ในคริสตัลสีดำของตน
Who's this guy?
Not a clue. Gotcha. Huh?
The Earth Crystal is stirring!
ระหว่างทางไปยังคริสตัล
I've been waiting for this.
แห่งน้ำ นีออนยอมรับกับเหล่านักรบแห่งแสงว่าเธอเกิดที่คอร์เนเลีย และตอนนี้จำได้แล้วว่า
I have something to confess. Just like Gentry.
เธอได้รับคริสตัลจากแอสทอสแต่ยังไงซะเธอก็จะร่วมทำ ภารกิจกับทุกคนต่อไปชน
You see,
หมัดกัน
I'm not like you guys. Do this together.
Try anything weird and you're out.
Right.
จนกระทั่งบุกกันมาถึงห้องเก็บคริสตัลที่มีอสูรคราเคนเฝ้าอยู่
I don't have time to listen to your nonsense.
You dare brandish your blade at the Kraken? You forget your place!
เมื่อกำจัดคราเคนลงได้ คริสตัลแห่งน้ำก็ได้รับการฟื้นฟู เมื่อคริสตัลทั้งสี่ได้รับการฟื้นฟู นักรบแห่งแสงก็กลับมาที่คอร์เนเลีย แต่ทุกคนก็ต้องพบว่าความมืดมิดได้แพร่กระจายมากขึ้นกว่าแต่ก่อน ชาวบ้านที่อยู่ที่นี่ต้อนรับการกลับมา ของนักรบแห่งแสงอย่างเย็น
Something bad is stirring.
ชา
And it's not just the storm.
เพราะชาวบ้านเชื่อว่าพวกเขา เป็นผู้รับใช้เคออส
We've risked our lives to restore light to the crystals.
ไม่ใช่นักรบแห่งแสงตาม คำพยากรณ์
They shine more brightly than ever before for the people.
ในขณะที่นักรบแห่ง
To give them a beacon to look to for
แสงเข้าเฝ้ากษัตริย์อยู่นั้น ทหารก็เข้ามารายงานว่าได้มีมอนสเตอร์และโจรสลัดเข้ามา
Your Majesty, terrible news.
โจมตีในเมือง
The pirates of Ravika are running amok in the city.
เหล่านักรบ แห่งแสงจึงต้องออกไปป้องกัน
What?
ขับไล่พวก มันออกไป
Rabbles no match for our soldiers. Jack, we're glad to have you fighting by our side. We'll remain here to protect the royal family.
Jack!
นักรบแห่งแสงอยากได้คำตอบของสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ จึงไปเผชิญหน้ากับแอสทอสเพื่อให้เขาอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้น แต่นักรบแห่งแสงต้องช่วยแอสทอสที่กำลังจะโดนไอรอนไจแอนท์ตืบ
You want to play? Play with us.
เมื่อช่วยได้แล้วแอสทอสจะวาร์ปหนีไป แจ็คและเพื่อนๆต้องตามหาแอสทอสกันอีกครั้ง
You're late. But no matter. Relax.
เหล่านักรบแห่งแสงก็ได้เผชิญหน้ากับแอสทอสเพื่อค้นหาคำตอบ แอสทอสอธิบายว่าเขาเป็นผู้สังเกตการณ์ที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังโดยชาวลูเฟเนียน ซึ่งเป็นอารยธรรมที่ ก้าวหน้าสูง
I ask you one more time.
ซึ่งสามารถเดินทางข้ามมิติได้
Who
โดยมีหน้าที่รายงานความสมดุลของแสงและความมืดในคอร์เนเลีย
am I?
จากนั้นแอสโทสราชาแห่งดาร์กเอลฟ์ก็ได้ต่อสู้กับนักรบแห่งแสง
King of the Dark Elves. Yeah.
Astos!
Let us reach him.
เมื่อสู้กันจนพลังของแอสทอสเหลือครึ่งหลอด เขาจะแปลงร่างเป็น Ultima Weapon Origin
And I was reborn. I came back. And now I don't know where my heart should lie. I am grateful.
และเมื่อเขาพ่ายแพ้เหล่านักรบแห่งแสงก็เริ่มฟื้นความทรงจำได้มากขึ้น มีการเปิดเผยว่าแจ็คและเพื่อนของเขาเป็นคนแปลกหน้าแห่ง สวรรค์
Your memories will be stored in this device.
โดยสายลับลูเฟเนียน
Be sure to bring it back.
ที่ได้รับมอบหมายให้เดินทางไปที่คอร์เนเลีย เพื่อทำลายความมืด ที่ลูเฟเนีย
Be aware that storage space is limited.
ทิ้งเอาไว้
When that
ความจริงแล้วแจ็คและเพื่อนๆเคยถูกส่งไปที่คอร์เนเลียหลายต่อหลายครั้งแล้ว
Organic reconnaissance unit Astos at your service.
แม้ว่า ความทรงจำของพวกเขาจะถูกลบไปชั่วคราว
Thanks to the benevolence and technology of your people,
ในทุกครั้งที่ถูกส่งไป
a simple Cornelian elf like me
อย่างไรก็ตาม หากคนแปลกหน้าล้มเหลวในการทำลายความมืด ลูเฟเนียก็จะรีเซ็ตโลกใหม่อีก ครั้ง
It's just a scratch. Get my hopes up.
แจ็คและเพื่อนๆจึงแอบวางแผนกับแอสทอสเพื่อหาวิธีที่จะทำลายการยึดครองคอร์เนเลียของลูเฟเนียเหนือคอร์เนเลีย
I promise you, I won't forget. Next time.
แอสทอสเปิดเผยว่า ลูฟิเนียกลัวความมืดมิด
Bring you back.
เพราะถ้ามันรวมกับอารมณ์ของมนุษย์ มันจะสร้างเคออสซึ่งเป็นพลังเดียวที่พวกเขาควบคุมไม่ได้
Goodbye, Jack.
นอกจากนี้แอสทอสยังเปิดเผยว่าเมื่อเขาเสียชีวิตลง ความมืดที่เขาสะสมในร่างกายจะถูกปลดปล่อยและครอบคลุมไปทั้งโลก
Jack, we can't stay here. Let's go!
เหล่านักรบแห่งแสงจึงรีบเดินทางกลับมาที่คอร์เนเลีย ที่นี่ถูกความมืดกลืนกิน เหล่าปีศาจได้ออกอาละวาดไปทั่วเมือง
This is horrible.
Do you think the castle held out?
We made a promise to Astos. Let's go.
ที่หน้าประตูปราสาทพบศพคนจำนวน มาก
We're too late.
แจ็คไม่อาจช่วยใครได้เลย แล้วเจ้าหญิงซา ร่าล่ะ
Not here, at any rate.
เมื่อเข้ามาในปราสาทเจ้าหญิงซาร่าปลอดภัยแต่องครักษ์คนอื่นๆไม่ใช่
Everyone, you're okay.
King, Queen,
เช่นนั้น ด้านนอกเหล่ามอนสเตอร์ได้กำเริบเสิบสานกันอีกแล้ว แจ็คสั่งให้ซาร่าหนี ไป
Wake her once you're outside.
ซาร่าไม่ฟังจึง ตุ้ยท้องไป
She'll see sense when there's no choice but to run.
หนึ่ง ที ฝากเพื่อนๆพาเจ้าหญิงหนีไปส่วนตนจะออกไป
Got it.
You lot keep the princesses safe.
ลุยกับมอนสเตอร์ข้าง นอกเพียงคนเดียว เพื่อช่วยชาวบ้านข้างนอกให้ได้มากที่สุด เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ผู้รอดชีวิตทุกคนจะมารวมตัวกันที่ทางออกของคอร์เนเรีย แจ็คจะเดินออกไปข้างนอกก่อนเพื่อดูว่าข้างนอกปลอดภัยดีไหม
I had no other choice.
เมื่อเห็นว่าข้าง นอกปลอดภัยดีแล้ว
Doesn't seem like much has changed out here.
จึงบอกให้นีออนไปตามทุกคนออกมา แต่ว่าก็เกิดเรื่องเลวร้ายขึ้น
Find Sarah!
เหล่ามอนสเตอร์ได้โจมตีผู้รอดชีวิตทุกคนรวมถึงเจ้าหญิงซาร่าด้วย ขณะที่เจ้าหญิงซาร่าสิ้นพระชนม์ในอ้อมแขน แจ็คได้ฟื้นความทรงจำมากขึ้น และเขาจำได้ว่าตัวเองกับเจ้าหญิงซาร่าตกหลุมรักกันและกัน
It's now or never.
Yeah, I think so too.
The rest is up to Jack.
<sighs> Time for the finishing touch.
It's a shame what happened to the royal family.
เมื่อเห็น โอกาสดีเพื่อนๆของแจ็คทุกคน
Still,
แอช เจดนีออนและโซเฟียก็เริ่มโจมตีแจ็คทำให้เขาต้องฆ่าทุกคนเพื่อป้องกันตัวเอง
I had fun last time.
Never forgive Lufenia.
They don't deserve a future!
That's our Jack. You really are.
The power of creation itself!
Did I play my role right? Sorry.
Why?
This aren't no.
How could I?
I'll be waiting on the other side.
จากนั้นแจ็คจะดูดซับความมืดจากเพื่อนๆที่รวบรวมไว้เพื่อที่เขาจะได้กลายเป็นเคออส
Let me forget. Let me forget. Please. Make it stop.
แจ็คเปิด portal กลับไปที่ลูเฟเนียต่อสู้กับ Darkness Manifest เมื่อแจ็คเอาชนะได้เขาก็ดูดซับความมืดจนกลายเป็นเคออสอย่างแท้จริง ด้วยความกลัวว่าจะ เกิดความวุ่นวาย
Central has given clearance to isolate and detach Station 19.
ลูเฟ เนียจึงตัดขาดความ สัมพันธ์กับคอร์เน
Control is to be transferred to the next station.
เลียแต่เตือนแจ็ค ว่านักรบแห่งแสงจะลุกขึ้นต่อ
Agent Garland, you are hereby discharged.
ต้านเขา
Goodbye, Jack.
สิ่ง นี้ทำให้แจ็คมีความศักดิ์สิทธิ์ที่เขา
Lufenia thanks you for your service.
สามารถใช้พลังเพื่อสร้าง
You give Central a message of resignation for me.
เงื่อนไขบนคอร์เนเลียที่จะทำให้นักรบแห่งแสงที่
You'll never cast off your shackles to the old world.
แท้จริงของคอร์เนเลียเพิ่มขึ้น ดัง นั้นพวกเขาจึงไม่ต้อง
Not as long as you continue to flush your darkness into Cornelia.
พึ่งพาลูเฟเนียเพื่อการปกป้องอีกต่อไป
So
จากนั้นเขาก็ พบว่าตัวเองต้องเดินทางข้ามไปยังอดีตอีก
Welcome home.
2,000 ปีของคอร์เน เลีย
Don't you think it's a little dark in here?
โดยแอส เจด นีออน และโซเฟีย ซึ่งกลายเป็นโฟเฟี ยน
We're storing it all here for now.
อสูรทั้ง 4 ของเขา
It's still about 2,000 years before the reign of our friend, the king.
ขณะ ที่เพื่อนๆ วางรากฐานในการสร้างนักรบแห่งแสงขึ้นมา แจ็คยอมรับชื่อนามสกุลของเขา กา แลน
We wove the threads of darkness to pull you back through time.
และรออยู่ในห้อง บัลลังก์เมื่อนักรบแห่งแสงปรากฏขึ้นและมาถึงเพื่อท้าทายเขา
Lufenia's tentacles can't.
<laughs> They're welcome too.
ขอแถมฉาก cutscene สุดท้ายให้นะครับ เป็นฉากที่กาแลนบุกเข้ามาลักพาตัวเจ้าหญิงซาร่าไป
We will plunge this world into the depths
ลากันตรงนี้นะครับหากเพื่อนๆ อยากให้ผมสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างล่ะก็
darkness.
แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนผมสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีครับ